ไม้ท่อนเดียว
ไม้ท่อนเดียวไม้อะไรครับเนี่ย คนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ใช่ โหใหญ่ใหญ่จริง
คนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ให้ขอพร ขอพรเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งไข่เอาไข่ถ้าเอาไข่มาตั้งได้พรนั้นจะสมปรารถนาครับผม
ความหวังล้มไปแล้ว
ลมพัด
อ่ะลองตั้งกันดูนะครับ
ว้าย
เอ้า เอ้าเราเห็นไหมเราไม่ได้ใช้กาวไม่ได้ใช้อะไรนะครับคือมันคือเอามาตั้งกันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับผมเป็นอำเภอป่าโมกนะตำบลเอกราชนะครับอาชีพของชุมชนที่นี่นะครับของชาวบ้านก็คือ
ครับผม อำเภอป่าโมก ทำกอง
ทำกลองการที่เราจะเจาะลึกเข้าชุมชนได้นั้นเราต้องมีผู้นำชุมชนนะครับนัดกันไว้แถวๆนี้
ผู้นำชุมชนครับผม ใช่
เดี๋ยวเราไปหาพี่อภิจิตรให้พี่เขานำเที่ยวกันครับผม ไป
สวัสดี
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 ครับ
ครับสวัสดีครับพี่อภิจิตรครับผมอ่าของพี่เป็นผู้นำชุมชนนะครับผมเพราะฉะนั้นของผมเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ ใช่แล้วครับผมต้องให้พี่แนะนำครับ
ครับโดยหลักๆในชุมชนนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านที่ทำกลองต้องบอกว่าสมัยก่อนทำตั้งแต่ถนนยังเป็นดินเลย
อ๋อ
โห
ครับยังไม่มีไฟฟ้าสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ
โอ้โหสองสี่เจ็ดศูนย์
สองสี่เจ็ดศูนย์ที่นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านทำกลองที่ใหญ่ที่สุดได้ไหมครับ
เป็นแห่งเดียวในประเทศไทย
แห่งเดียวในประเทศไทย
แห่งเดียวด้วย บ้านกองทิวานะครับผมนี่เข้ากันมาเลยนะครับ อ๋อต้องมีขึงอันนี้คือหนังหนังอะไรครับหนังควาย
ควายใช่ควาย
หนังควาย
ต้องควายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
และวัว
วัวได้ไหม
วัววัวทำกองเล็กกว่านี้ครับเพราะควายเนี่ยมันจะมีความหนาขึงพวกนี้เราต้องขึงเนี่ยทิ้งเอาไว้เป็นเจ็ดวันเลยนะหน้าหนึ่ง
เจ็ดวัน
ฮะ
เช้าซ้อมหมายถึงเอาค้อนทุบทั้งหมดเลย
ให้มันเหมือนยืดให้มันวอร์มใช่ไหมฮะ
อ๋อคือต้องตีแบบไล่อย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่ตรงกลางอย่างเดียว
กลางอย่างเดียว
อ่าตีหมายถึงว่าให้หนังมันขยายแต่เราจะตีตอนเช้าเช้าเลยประมาณตีห้าหกโมงเช้า
ให้มันขยาย เพราะอะไรพี่
อ่าอากาศมันยังมีความชื้นหนังมันจะอมความชื้น
อ๋อ มันยังพอยืดได้
ถ้าเวลาเจอร้อนๆแดดปุ๊บมันความชื้นมันหายแล้วมันจะไม่ยืด
แห้งหนังแห้งแล้วมันก็จะหด
อ๋อต้อง
เช้าเช้าเนี่ยมันสามารถจะยืดได้ดีฟังเสียงไปแล้วก็ขันไป
อ๋อ นี่ถ้าอยู่ใกล้วัดนี่พระจะไม่งงเหรอครับ
ครับอยู่ใกล้วัดพระก็อาจจะเอ้ยเรียกเพลเหรออะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วทำไมเราต้องทิ้งขนไว้พี่
เดี๋ยวก็คือมาตอนที่เอามาเนี่ยเป็นหนังสดๆหนังสดเรายังไม่ได้เอาขนออกแต่เดี๋ยวพอขึงตึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเจียออก
ครับ
อย่างนี้คนที่ตีก็ต้องตั้งกลองเป็นฟังเสียงเป็นว่าตรงไหนหย่อนตรงไหนตึงอย่างนี้ปะ
ใช่ใช่
เพราะมันต้องตั้งเอ้ยต้องตีแล้วก็ต้องตั้งไปด้วย
ตั้งไล่ อ่าขึงขึงไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
จนตึงก็อยู่ประมาณถ้าแดดดีๆก็ยังเก่งยังเร็วสามวันแต่
โอ้
อืม
ถ้าอยากให้เสียงได้ที่อยู่สักเจ็ดวัน
อันนี้คือหนังใช่ไหมครับ
หนังเลยครับหนังแผ่นๆเลย
อันนี้คือหนังโหแข็งนะเนี่ย
ที่ที่ที่เราที่เราขึ้นกองกองพัดเมื่อกี้เนี่ย
หนังควาย ครับ
แล้วเราตัด
หนังตัวเดียวกัน
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยเอามาใส่
อ๋อนี่คือตัด
จากแผ่นกลมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นโลขึ้นไป
ก็เอามาเป็นเส้นอย่างนี้
และหนังวัวใช้ก็ใช้ได้ไหมถ้าจะมาทำเงี้ย
หนังวัวใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้กองแขกเนี่ยจะอยู่ในพวกวงปี่พาทย์
คู่หนึ่งคือเสียงจะไม่เหมือนกัน
สี่อ่ามันจะมีทั้งหมดสี่หน้าแล้วคู่หนึ่ง
ครับ
ก็จะสี่เสียง มีตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ อยู่ในวงปี่พาทย์โอ้โห
ไวกว่า
โหคนดึงนี่สุดยอดเนาะหรือมีเครื่องฮะ
ดึง ใช้
ดึงดึงไม่ใช่ใช้คนดึงครับ
ใช้คน
โ
สาว
ดึง
ห
ปกติก็แข็งจะแย่นะ
ก็ก็ใช้เท้ายันเอามือดึง
โอ้โห อันนี้อันนี้กองอะไรนะครับเปิง
เปิงเปิงมางคอก
เปิงมัง
ก็จะมีเจ็ดใบเจ็ดขนาดเจ็ดเสียง
เออ
ถ้าใส่ข้อเขาเลยเป็นเป็นเปิงมางคอก
เปิงหลังคอก
ตะโพนไทยจะมีคาดสีดำคาดอกเขาเรียกคาดคาดสีดำ
อ๋อคาดกลางลงมาตรงนี้
คาดกลางสีดำ
อ๋อไทยจะมีสีดำ
ครับแล้วลูกเล็กกว่า
กองยาวไทยนะครับ กองยาวไทยมีกี่เสียงครับอยู่ที่ขนาด
ตั้งแต่หน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองจนถึงมีหน้าสิบสามด้วยถ้าอันนี้เรียกหน้ากอง
อ่าฮะ
หน้ากองเราจะวัดว่ากี่นิ้วก็คือวัดเส้นผ่าศูนย์กลางว่ากี่นิ้วครับ
อ่า
ก็มีตั้งแต่แปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบสองนิ้ว
ครับ
วัดจากตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เรียกปากกอง
ปากกอง
นะครับ พอปากกองลงมาตรงนี้ช่วงนี้เรียกหม้อกอง
หม้อกอง
หม้อกอง
อ่าแล้วมาถึงช่วงนี้เรียกคอกอง
อ่า
ครับ
อ่า
อันนู้นเรียกก้นกอง
อันนี้ก่อน
อ๋อยังไม่ถึง <laughs>
อันนี้ไม่ถึงอันนี้เรียกลำเทียน
ลำเทียน
ลำเทียน
ลำเทียน อ่าพอตรงนี้ไม่ใช่เรียกก้นกองเรียกลำโพง
ลำโพง
<laughs> เรียกหรือ้ตูดกองนะครับเรียกลำโพง
โอ อ่ะปอจำอะไรได้มั่ง
ลำโพง
ถ้าเป็นหนังวัวเงี้ยก็เสียงก็จะออกระดับกลางๆ
ครับ
แต่ถ้าต้องการเสียงแหลมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นหนังแพะได้
หนังแพะก็
ดัง
หนังแพะ
ทำได้
หนังแพะก็ทำได้เสียงมันก็จะออกแหลม
แต่มันไม่ได้มีเครื่องวัดเหมือนแบบตั้งสายกีตาร์อะไรตีแล้วปุ้งมีเข็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่มีครับเพราะว่าเอ่อคนที่เล่นกลองยาวแต่ละคนเนี่ย
ใช้ character ตัวเอง
มันไม่เท่ากัน
อืม
ครับ
บางทีเราคนหนึ่งชอบแบบนี้คนชอบแบบนี้
อ๋อ
แล้วอย่างเนี่ยมันเชือกเนี่ยมันก็เป็นตัวสำคัญที่ อย่างช่วงเช้าเนี่ยอากาศชื้นหนังจะหย่อนหนังมันจะขยายตัว
ครับ
ครับ
ทำให้เสียงมันทุ้มออกเสียงหย่อน
อือฮึ
อืม
ถ้าตากแดดเสียงตึงเป้งเลย
ร้อนร้อน อืม เปลี่ยนได้ตลอดเวลา
อยู่ที่อากาศด้วยเพราะนั้น
ครับมี
อ๋อ
มีใครตีกลองแตกไหมฮะ
มีครับพอตีนานๆหนังพวกนี้มันก็แตกได้
กรอบ
แล้วถ้าเราเราเก็บรักษาไม่ดีเราไปโดนความชื้นหนังมันก็จะเปื่อยยุ่ย
ครับ
ถ้าเราตากแดดบ่อยๆหนังมันก็แห้งแตก
อ๋
อืม
สำคัญคือต้องเก็บในร่ม
อ แล้วเมื่อสมัยก่อนผมเคยเห็นเขามีอะไรก้อนๆวางไว้อย่างเงี้ย
อ่าเขาเรียกจ่า
เพื่อ
เป็นตัวถ่วงเสียงเขาจะใช้ข้าวสุกผสมขี้เถ้า
ครับ
ข้าวสุกผสมข้าวเคย
แล้วก็มาแปะ
อืม
เห็นโรงลิเกอะเขาเวลาเขาจะตีเขามาจัดก่อนจัดเรียงเหมือนไอ้ตรงเนี้ย
อ่าเป็นถ่วงถ่วง
ลองฟังไงเราอาจจะแบบก็ลองฟัง test เสียง
อืม
test เสียง
ที่ถ่วงก็อย่างอย่างพวกตะโพนตะโพนไทยตะโพนมอญก็มีตัวถ่วงแบบแบบเดียวกันแต่เดี๋ยวสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาใช้ตัวนี้
อ๋อมีตัวถ่วงเหมือนกันอ๋อ อ๋อตัวนี้แล้ว
ตัวนี้เรียกกาวดินน้ำมันยูหู
ต้องผสมอะไรไหมครับกาวจะซื้อมาอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็เอามารวมได้เลยครับ
รวมกันได้เลย
ผสมน้ำมันแอร์
แต่ถ้ามันมันแข็งก็ใส่น้ำมันพืชแตะๆนวด
มาเนี่ย
เออใส่มาหน่อย
ขึ้นแล้ว
เออ
ให้มันเปิด
บองบองเปิ้งบองเปิ้งบองมาก่อนเด็กๆนะ
อืมบอกเพิ่งบอก
ใช่ใช่แล้วนี่บ่มเพิ่งบ่มกันนะ เนี่ยเปิงแล้ว ชัดแล้ว
เออ
ได้ชัดแล้ว
เออ โอ้โ
แต่เราเราเอาออกเนี่ยไม่
เออ
ห
เอาเอาออกแล้วตีดิ
อันนี้รู้ละ
พอเสียงมันต่างไหมอ่ะเห็นไหมมันดึงออกง่ายใช่ไหมไม่
ตา
อ่
เป็นรอยเลยเนี่ย
อ๋อ
า
จะออกง่ายนะ
เนี่ย
โอ้โหป้องแป้งเลย
โอ้โห ปองแปงอ่ะเออ
ใช่ไหมนี่ครับ
อ๋อมันต้องอย่างนี้นี่เอง จาก
อันนี้เหมือนคุ้นๆเหมือนอินเดียเลย
โทนอ่ะมันก็คล้ายคล้ายๆอินเดียแต่จริงๆมันมาจากทางทาง ทางมาเลเซียทางอะไรเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ยังอยู่ในวงระนาดไหมฮะ
พวกนี้ไม่ได้วงระนาดละพวกนี้จะอยู่
วงปี่พาทย์
ในวงพวกลิเกฮูลูทางใต้ทางอะไรนะแล้วก็พวกลำ
อืม
อ๋อ
ตัดมโนราอะไรพวกนี้
อ่าอันนี้เป็นขั้นตอน
อันนี้ก็การสาวเชือก
สาวเชือกโอ้โห
หนัง
หนัง
อืม
ทำให้เป็นเส้นเล็กๆแล้วบิดเป็นเกลียว
แล้วก็บิด
อือหือแล้วมันแข็งนะเนี่ย
โอ้โหสุดยอด แข็งมาก
แข็งแข็งพอแห้งแล้วแข็งครับ
อันนี้คือร้อยไปก่อนแล้วค่อยดึงตึงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เต็มเลยสถานที่อันนี้ก็คือกลึงด้วยอะไรด้วย
ยอด
อันนี้ก็คือหุ่นที่อ่ากลึง
เขาเรียกเป็นหุ่น
หุ่นหุ่น
โหหนักมากอันนี้คือเป็นโซนที่เกี่ยวกับกลึงนี่ไม่ใช่เครื่องกลึง
จากจากท่อนไม้เนี่ยเครื่องกลึงกลึงไม้
อ้าวเหรอ
แล้วเขาก็จะใช้อย่างนี้
อ๋อนี่มีมีดกลึง
เอ๊ะนี่อย่างนี้
แล้วเดี๋ยวพอเปิดนี่ก็จะหมุน
โอ้สุดยอด
สุดยอด
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็
เครื่องนี้ก็ modify เองมีเกียร์ด้วย
เครื่องกลึง
มีเกียร์ด้วย
อันนี้เป็นคือเกียร์รถ
ใช่เดี๋ยว
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เปิดเปิดให้ดูหน่อยไหมแต่ห้ามอย่าจี้อ่า
นะฮะไม่
อันตรายมาก
แค่นี้พออย่าเข้าไปใกล้มาก
ไม่เอาฮะ
ครับ
ไม่เอาฮะ
โอ้โห สุดยอดนะครับทุกคน
พอมันหมุนเนี่ย มันหมุนลงครับมันหมุนลง
เราก็จี้ปื๊ด
ก็เอาสิ่งนี้เข้าไปจิ้ม
อ่า
ก็จะกินปุ๊บปุ๊บออกมาเป็นขี้เลื่อย
ทีละหน่อย
คือคนทำอย่างเงี้ยต้องแม่น เพราะว่าถ้าบางครั้งเผลอแวดไปอย่างเงี้ยเข้าเนื้อเลย
ถ้าเผลอปุ๊บ
ถ้าถ้าถ้าขัดเนี่ยอันตรายเลยดีดเลยเนี่ย
ขัด ตรงดีตรงนี้ครับดีตรงนี้มือตรงนี้ต้องตึงต้องแข็งข้อ
อ่ะต้องตั้ง
ต้องตึง
ต้องแข็ง
นี่ท่านผู้ชมอาจจะมองในกล้องอาจจะเล็กนะครับเนี่ยเท่าโอ่งนะฮะตอนนี้
อ่าเหมือนโอ่งอ่ะ
หน้า
เนี่ยเท่าโอ่งเลยนะครับใหญ่มาก
หน้าสิบเจ็ดนิ้วหน้าสิบเจ็ดนิ้ว
หน้าสิบเจ็ดนิ้ว
เนี่ยเขาเขียนไว้
อันนี้คือที่กลึงแล้วเป็นหุ่นแล้ว
ถึงแล้วนี่ยังหนักเลยเนี่ยคนเดียวเอาไม่ขึ้นเนี่ย
คนเดียวไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
โอ้โหเฮ้ยแม่งมากกว่าที่คิดว่ะ
ไม่ขึ้น
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
หนักครับหนักเพราะไม้มันยังเป็นไม้หมาดๆเขาเรียก ยังไม่ถึงกับแห้งยังไม่สดทีเดียวก็คือกึ่งแห้งกึ่งสดแต่คือ
อันนี้เป็นไม้อะไรครับ
อันนี้ไม้กำปูอันนี้ไม้มะม่วง
อ้าว
อ่าดูยังไงเออ
สีเหรอครับหรือว่าลายไม้
กระปูมีแก่น
กำปูมีแก่นแก่นตรงกลางเป็นสีน้ำตาลตรงนี้
อ่า
อ๋อ
คือแก่นของมัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นไม้มะม่วงมันจะสีเดียวกันทั้งหมด
ใช้ได้เหมือนกัน
มีผลมีผลต่อเสียงไหมครับ
เอ่อแทบแทบไม่ต่างจริงๆมันก็มีแต่ว่ามะม่วงกำปูมันคุณภาพมันใกล้เคียงกันเลย
แทบไม่ต่าง
แล้วไม้อื่นใช้ได้อีกไหมฮะ
คือคือเดี๋ยวนี้มันขนุนมันเหมือนขนุนตอนกิ่งอ่ะเวลาไปปลูกปุ๊บมัน มะม่วงก็เหมือนกัน
ครับ
มันไม่ได้ลำต้นใหญ่มันกลายเป็นกิ่งก้านสาขาย่อยๆไม่ใหญ่
อืม อ๋อ
ขึ้นขึ้นมาหน่อยเดียว
มาก
ไม่มีไม่มีแบบยักษ์ยักษ์
บานแล้วออกลูก
ครับมันไม่ได้เป็นเป็นปลูกเมล็ดเนาะปลูกเมล็ดขึ้นตรงดิ่วอย่างเงี้ยไม่ใช่
ครับ อันนี้กำเอ๊ะกำ
ก้ามปูตรงกลาง
กำปู
อันนี้มะม่วง
โอ้ยสวยดีจังเลยแก่นข้างใน
โอ้ดูมะม่วงขนาดนี้ดิ
เออ
ต้นในขนาดไหน
บอกแล้วหายากซื้อกันมาเนี่ยเราซื้อกันเป็นชิ้นเป็นซื้อเป็นท่อน
เป็นท่อน เป็นท่อนท่อนหนึ่งก็อยู่ประมาณอ่าสามร้อย
ไม่ได้ซื้อเป็นตัน อ๋อตัดไม้ก็ตัดไม้ไปดูขนาดเอาให้มันพอกว้างพอยาวพอ
อ่า
ก็จะรู้กัน
ครับ
กัน
ว่าไม้ไอ้ไม้เส้นผ่าศูนย์กลาง
ต้องใช้แค่ไหน
อ่าขนาดนี้นะจะทำกองอะไรต้องตัดยาวแค่ไหน
นี่คือต้นกำเนิดกลองยาว
อ่ะคุณสมเกียรติคุณสมเกียรติมามา
เหรอ
ใช่
อันนี้เขาเรียกกองชัยมงคลครับผมกรองชัยมงคลมีไว้ครอบครองเงินไหลกองทองไหลมาทำจากไม้ขนุนนะครับหนุนนำชีวิตที่ดีหนุนนำหน้าที่การงานหนุนนำหน้าที่การเงินเราออกสายมูนิดๆอันนี้อ่าเป็นยันเรียกทรัพย์ยันถุงเงินถุงทอง
จริงนะครับ
เงินไหลนี่คือไหลเข้าหรือไหลออกฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้อยู่อยู่ที่เรานะครับบริหารจัดการเรียกเงินเรียกทรัพย์
อยู่ที่เรา อุ้ยอันนี้เป็นอะไรที่ดีนอกจากกองที่เราใช้งานกันได้จริงๆยัง
ใช่
ใช่ครับ
มีกองสายมูเป็นกองตู้
ใช่ครับ
ของที่ระลึก
ใช่
ใส่ตู้ใส่ตู้โชว์ได้เอาไปฝากผู้ใหญ่ได้
ของ
อืม
ใช่ครับถ้าอย่างนี้จะประมาณพันห้าครับผม
โอ้ยไม่แพงตอนแรกผมคิดว่าสักสามพัน
อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งพันสองร้อยครับผม
นั่นน่ะสิ
โอ
อ่า
้
เหลือตู้เดียว
เหลือตัวเดียว
เหลือตู้เดียว
อ่า
ทำไมถึงถูกรู้ไหม
ครับ
ไม่ใช่ไม้สัก
ขอบมันไม่ใช่ไม้สัก
อ่า
อืม ใช่ไหม
อย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมครับอันนี้ผม
ใครใครวาดเนี่ย พี่วาดเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โ
มัน
ครับทำอยู่
ห
มันลักษณะการเพ้นการเพ้นสี
ในห้อง
ครับ
อันนี้อ่าใช้
เขาไปเรียนมานะ
อ๋อไปเรียนมา
ไปเรียนไปเรียนมาเรียนมา
อ่างานกลุ่มพวกเนี้ยมันจะอยู่กลุ่มช่างทางเหนือครับผม
ครับ
ครับ
อ่าอ่าผมก็ว่าเหมือนทางเหนือ
อ่า ครับ
โอ้สุดยอด
แต่ว่าเราด้วยการที่เรารักพวกนี้เราก็ศึกษาเล่าเรียนมาครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเขาเห็นและสนใจนะครับติดต่อได้ทางไหนครับ
ร้านบำรุงกองชัยมงคลครับ
อืม
หรือว่าแอดมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผม
โอ้โหสุดยอดครับจริงๆน่าสนใจมากนะ
อ่า อันนี้คืออะไรฮะเห็นมีลูกแก้วอะไรนี่ด้วย
อันนี้เขาเรียกบันดอกบันดาลโชค
อ่า
อ๋อ
ถ้าแนวนี้จะง่ายเนี่ย
เฮ้ยอะ อารมณ์ที่เรามองเนี่ยคือแบบว่าเงาว่าเหมือนหินอ่อนนะครับแต่จริงๆตรงนี้คือไม้นะครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ครับอันนี้อ่าจริงๆตั้งชื่องานผมอ่ะอันนี้ปลายฝนเพราะว่าวันนั้นนะฝนตกพอดี
อ่า
เราเราก็เลยอ๋อเรียกว่าปลายฝนน้ำหยดไง
น้ำหยด
บ้านเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเน้นเป็นกองเพลกองทัดกองเพลใหญ่ๆเลยที่เห็นเนี่ย
อือหือ
โอ้โห
กองเพล
กองเพลไม้ท่อนเดียว
ไม้ท่อนเดียวไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้กำปูครับ
แล้วคือก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยเขากลึงมาแล้วมันต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ
ต้องใหญ่กว่า
แล้วกลึงให้เหลือเท่านี้อ่ะคนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ใหญ่ใหญ่จริง
คนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
โอ้หลายคนโอบนะเนี่ย
แกะสลักนี่คือเราแกะลงไปในเนื้อไม้นะครับ
สุดยอดอันนี้น่าจะเป็นแสน
ประมาณสี่
สี่
สี่
สุดยอดครับจริงๆคุ้มค่ากับงานฝีมือ
แล้วก็ความหายาก
หนังนี่น่าจะฟากละตัวเลยมั้งเนี่ย
ใช่
ความหายากของไม้ด้วยเนาะ
ความหายากของไม้
ความหายากของไม้
ไม้นี่ก็ต้องมีร้อยกว่าปีนี่ก็จะเป็นหน้าร้านที่ขายทั่วไปก็คือกองพัดกองเพลกองตุ๊กกองสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาชมได้เลย
ครับ ปกติอันนี้เป็นไซส์นี่คือเป็นหลักหมื่นมั้งครับ
ก็มีเป็นหลักพันก็มีแล้วก็ถึงหมื่นก็มีแต่มีความแตกต่างก็คือมันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเรียกว่ากองไทโกะ
หลักพันก็มี อืม ไทโกะ
ไทโกะ
ดั้งเดิมเมื่อก่อนเนี่ยทำส่งให้ญี่ปุ่นโดยตรงสไตล์ญี่ปุ่นก็คือบ้านเราบ้านเราตัดเรียบเนาะตอนตอนขึงมันจะมีเหล็กเสียบอันนี้ก็มีเหล็กเสียบเหมือนกันตัวหมุดเนี่ยหรือภาษากองเรียกว่าแส้เป็นสีดำไทโกะใช้หนังวัว
หมุด ตอนขึง อ่า
ไทโกะทั้งหลังวัว
มันอ่าถ้าถ้า
บางหน่อย
บ้านเราใช่บ้านเราใช้หนังควายเพราะว่าเสียงมันจอกทุ้มกว่า
ครับ
อันนี้เป็นหนังควายเผือก
เหลืองงา ควายเผือกทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างด้วยนะครับ
หายากด้วยแกะสลักครับก็จะราคาสูงกว่าปกติหน่อยนึง
หายาก อืม สุดยอดนะครับนี่ขนเราก็ยังเอกลักษณ์ไว้นะครับ ถึงเวลาพักกลางวันนะครับเที่ยงกว่าๆก็ พี่จิตรพาเรามาร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง
ก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิม
ของที่นี่นะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณใช่ไหม
ใช่แล้วเจ๊แหวว
เจ๊อะไร เจ๊แหวว
อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีไปที่ไหนบ้างครับพี่จิตร
แต่ว่าเดี๋ยวครับหลังต่อจากร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปที่วัดป่าโมกวรวิหาร
อ๋อ
วัดป่าโมกเนี่ยเป็นพระนอนที่มีพระพักตร์งามที่สุดในประเทศไทยวัดป่าโมกเนี่ยนอกจากพระพักตร์งามที่สุดแล้วเนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ย มีโรคระบาดโรคอหิวาตกโรคหรือโรคห่าเนี่ยระบาด
โรคห่า
อืม
ก็ท่านเจ้าวาดสมัยนั้นอ่ะก็นั่งในโบสถ์แล้วก็มีเสียงดังจากพระอุระบอกสูตรยาแก้โรคห่ามาท่านก็เอาสูตรยานั้นอ่ะมาทำยารักษาโรคให้กับชาวบ้าน
แล้วหาย
อ่าเป็น
แก้วก็จะเป็นแบบว่า
แก้วโบราณ
เออแก้วโบราณอันนี้น้ำอะไรน้ำใบเตย
แก้วสังกะสี
นี่ จัดไปนะครับ อ่ะมาป่าโมกนะครับยังไง ไม่มาวัดป่าโมกก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
วัดคู่บ้านคู่เมืองนะ
เดี๋ยวขอเข้าไปชมก่อน วันนี้มีรูปเรือด้วยนะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางขึ้นนะฮะ
เออว่าทำไมทางขึ้นสูงจัง
<laughs> ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ทางขึ้นนะครับ นี่แนวนักถ่ายรูปนะสวยนะ
อืม
เนี่ยอาร์ตอาร์ตนะ
วัดเก่าดูดิสไตล์ไม้สไตล์อะไรยังเก่า
ใช่บนหลังคาโบสถ์นะครับเป็นไม้แต่ก็ยังมีการวาดลวดลายต่างๆเสาก็เป็นเสาเก่านะครับเนี่ย ปางนาคปกนะครับอันนั้นพระปางนาคปก
รูปขององค์พระเมื่อก่อนคือสร้างจากข้างนอกแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ชาวบ้านดึงไป
ปาด
เข้ามาแล้วก็มาสร้าง
ใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นรูปเก่านะครับประวัติก็คือแบบว่าเป็นรูปของ องค์พระพุทธไสยญาตินะครับจากวัดป่าโมกนะสร้างเมื่อพศสองพันสองร้อย เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
โอ้โห โอ้โห ฝ่าเท้าของพระเขาเรียกฝ่าพระบาทปะ
ฝ่าพระบาท ใช่ไง
เหรอ
อืมตอนเด็กๆไม่เคยพูดกันเล่นๆกับเพื่อนเดี๋ยวเอาพระบาทฟาดพระโอษฐ์แล้วน้ำพระเนตรจะไหลนองอ่ะ
อ๋อ แถวนี้มีอย่างเงี้ยขายเยอะเพราะว่าโรงอิฐที่อ่างทองที่ป่าโมกอะค่อนข้างที่จะเยอะครับ
มีแตกด้วยนะฮะ
พี่ว่ามันร่วง
ใช่บางครั้งอยู่ตรงสูงๆแล้ว
จริงๆน่าจะทำชั้นเก็บให้ดีหรือว่ามีคนเรียงให้อะไรอย่างเงี้ย
ร่วง
ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ วัดถนนนะครับโอ้โหเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีนะ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โหเก่าแก่อีกแล้วครับ แถวอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนะครับแถวนี้ก็จะเป็นอยุธยาเนี่ยก็เป็นวัดเก่าแก่เพราะว่าป่าโมกเอาจริงเนี่ยก็ติดอยุธยานะให้ทุกคนใครอยากสักการะนะก็ท่องตามนี้นะครับแคปเอานะครับ นะครับตั้งนะโมสามจบนะครับวาโทโนอะมะมะวานะครับ
ให้ขอพร ขอพรเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตั้งไข่ เอาไข่ ถ้าเอาไข่มาตั้งได้ พรนั้นจะสมปรารถนาครับผม
แต่ห้ามโกงนะ
ห้ามโกง
อันนี้ไข่อะไรเออไข่ดิบ
มันกุ๊กกักกุ๊กกัก
แล้วตั้งตรงไหนอะตั้งบนโต๊ะเหรอ
อะไรมันโตะมั้ง
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่นนท์กดดังกล็อก ฟังอยู่
คนคิดจะโกงแต่ตอนแรกมันสำเร็จยาก
จริงๆอะถ้าทางวิทยาศาสตร์มันไม่ที่ไข่เว้ย จริง อันเนี้ย ดูกัน
อืมเหมือนกันแหละ
แล้วเขย่าไงด้วย ซี จี ไม่ได้อะ
เปลี่ยนดิอ่ะ
รู้สึกเหมือนมันหนักข้างหนึ่งอะ
เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเปลี่ยน <laughs> อย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่าถ้าเราขอสิ่งอะไรนะครับและถ้าสมมติว่ามันจะประสบความสำเร็จนะครับ
อ้าว
พวกเราเอาความหวังล้มไปแล้ว
ลมพัด
โอ้อ่ะเอาลองใหม่ดูดิ
ลมพัด ลมพัด
นี่นะครับ เราตั้งไข่กันสำเร็จนะครับ นี่ อ่ะปอโถโมหรือเปล่า
เมื่อกี้ตั้งแล้ว
อ๋อลองดูเห็นไหม
ลมพัดอ่ะ
อ๋อลมพัดแต่ของพี่ยังไม่เห็นล้มเลย
อืม
อ่ะลองตั้งกันดูนะครับ
ว้า
เอ้า เอ้าลมพัดเห็นไหมเราไม่ได้ใช้กาวไม่ได้ใช้อะไรนะครับคือมันคือเอามาตั้งกันนะครับ
แล้วลมมาตอนที่ถ่ายซะด้วย <laughs> อุตส่าห์ตั้งโชว์ไว้ตั้งนาน
ขออะไร
เฮ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวพรจะไม่สมหวัง
นี่ แป๊บเดียวเราก็ขับรถมากันที่ ที่ตำบลบางเสด็จนะครับ
บางเสด็จครับผมศูนย์ตุ๊กตาชาววัง
อ่า search จี พี เอส ก็ได้ครับศูนย์ตุ๊กตาชาววังหรือว่าวัดท่าสุทาวาสเสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวได้นะครับมาท่องเที่ยวที่นี่ก็ เปิดอยู่แล้วครับให้นักท่องเที่ยว สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมต้องเรียกว่าตุ๊กตาชาววังครับ
ตุ๊กตาชาววังอ่ะคือครั้งแรกเลยอ่ะคุณข้าหลวงเขาปั้นกันในหมู่ชาววังอะค่ะในสมัย
ครับ
อืม
รัชกาลที่สี่ที่ห้านู่นน่ะพระพันปีอ่ะพระราชินีอ่ะ
ครับ
ครับ
ท่านก็กลัวว่าจะสูญหายไปท่านเห็นดินที่นี่เหมาะอะ
ครับ
ว่าทำอิฐทำอะไรกัน
อืม
อ๋อ
อ่าก็ดินน่าจะปั้นได้ท่านก็เลยมาส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านเป็นดินเนื้อดินที่ละเอียด
เหนียว
เหนียว
ต้องผสมอะไรไหมครับ
ไม่ได้ผสมค่ะ
และเผานี่ไม่แตกเหรอครับ
ไม่แตกค่ะ
มันก็เหมือนเอ่อพวกถ้วยดินเผาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เหมือนอิฐ อ่ะนะใช่ใช่ใช่
อื มเนียนมากเลยนะ
ละเอียด เนื้อละเอียด
ใช่ละเอียดมากเลย
คือดินดินที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
มาถึงเราปั้นไม่ได้
ต้อง
เราต้องมาผ่านวิธีการ
อืม
กรอง
กรองใช่เอาเศษ
บางครั้งมันมีเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้
ใช่เศษหินเศษอะไรที่ปนในเนื้อดินน่ะ
อืม มันเหมือนต้องมาร่อนก่อน
อ๋อ อันนี้คือเป็นที่บล็อกเป็นบล็อกใช่ไหมฮะ
เป็นบล็อกค่ะ
อ๋อ ถึงว่าที่แบบว่าเท่าๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
อ๋อมันเป็นสีอะไรครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสียอะคริลิกค่ะ
อ๋ออะคริลิก อ๋ออะคริลิกมันแห้งไว
ใช่แห้งไวแล้วพอทาเนี่ยตัวเนี่ยเขาก็ทาขั้นต่อไปได้เลยพอแป๊บเดียวเนี่ยแห้ง
อืมมันก็แห้ง
แล้วเขาก็กลับบ้านได้เอาไปเอาออก
อืม อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมไปปั้นที่บ้านเอาดินตามข้างคลองมาแล้วปั้นปั้นปั้นถ้าผมอยากจะเผาผมก่อไฟแล้วโยนเข้าไปเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคือต้องไฟต้องคืออ่อนจริงๆ
ต้องคุมอุณหภูมิต้องคุมอุณหภูมิใช่ไหม
คืออย่างถ่านเนี่ยเราต้องใส่ถ่านก้อนก้อนเดียวแบบก้อนหรือสองก้อนที่เล็กๆแล้วก็ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ
ครับ อุ่นๆไล่ความชื้นออกไป
ใช่ใช่
ไฟตูมเลยไม่ได้
อ๋อไม่
มัน
ไม่ใช่ถ้า
ได้
แตก
แตกระเบิดเลยค่ะ
อ๋อบางครั้งเข้าใจคำว่าเผา
แตกมันแตก
อ๋อ อันนี้คือเพิ่งออกจากเตาเผาแล้วครับ
ใช่อันเนี้ยเขาออกแต่เขาออกมาเมื่อวานนี่เองอันเนี้ยเอาออกมาเมื่อวาน
อืม อย่างหัวนี่บล็อกไหมฮะ
หัวบล็อกค่ะแล้วเขามาตกแต่ง
แต่มันจะมีงวงซ้ายงวงขวา
ใช่ไม่เขาก็มาตกแต่งที่ที่มันเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
เติมแล้วก็มาขีดขีดขีด
ใส่งวง
ใช่ใช่หัวก็คือหัวเดิมนี่แหละ
โอ้ผมเก่งมากดูดิหน้าตาแบบดูมีชีวิตชีวา
ถ้าถ้าเป็นของอย่างเงี้ยตกแต่งอย่างเงี้ยเขาก็จะปั้นทีละส่วนละส่วนแล้วมาแต่ง
แล้วแปะ
สวยมาก
สวยไม่สวยก็อยู่ที่คนวาดด้วยนะ
ค่ะ
สีพวกพวกนี้อะคริลิกเวลาโดนน้ำมันจะลอกอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่
ไม่หรอก
วันนี้เจ็ดสิบบาทเหรอเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
ตายแล้ว
กว่าจะได้มานะบอกเลยไม่ใช่ง่ายๆ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทอุดหนุนเข้าไปเถอะครับ
อืม ตั้งโชว์อยู่ในตู้ แล้วก็แบบว่า พอเวลาเพื่อนมา อ๋อ นี่เราเคยมาเที่ยวอ่างทองอะไรอย่างงี้ เฮ้ยร้อยยี่สิบ
เรือผลไม้
แม่ค้าผัก นี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคน เฮ้ย ราคาเป็นมิตรมิตรภาพมากเลยอ่ะ จริงๆเข้ามาก็ช่วยอุดหนุนได้นะครับ อุดหนุนศูนย์นะครับ เนี่ยห้าสิบห้าบาท โอ้โห
กว่าเขาจะทำกันได้อะ
สวย ใช่ หลายขั้นตอนมาก เฮ้ย ดูน้อยหน่าดิกิ่ง
อืมยังเหมือนนะ
เอ๊ะ
ดอกได้ว่า
โหนี่มีเป็นเป็นบ้านเลยเว้ยเฮ้ย
เออถ้าเป็นบ้านแล้วเอาของไปตั้งอะน่าจะสวย
เออ เริ่มสนใจเรือกันครับ ทุกคน
เรือ
เนี่ยห้าร้อยบาท จะดูนะครับ สวย ชอบงานนะ งานเรือเนี่ย
อืม
จริง จริงๆเรือก็เกี่ยวกับเรื่องอุดมสมบูรณ์นะ
เชื่อแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
มงคล
ก็คือเรือเนี่ยเป็นพาหนะเอาไว้ขนย้ายลำเลียงพวก
เงิน
สินค้าขนเงินขนทองอะไรต่างๆนะครับ สวย อันนี้ก็เหมือนเป็นเรือแบบ ผมไม่รู้อะว่าคือเรืออะไรอะลำนี้ก็เท่าไหร่นะสามพัน
สามพันบาทถ้าล่วงถ้าล่วงปุ๊บคือของเราเลย
นี่ ของปอ อย่าพูดว่าของเรา มือล่วงปั๊บจะเป็นของปอทันที
นี่
เฮ้ย อันนี้เรือสำเภาดูดีสำเภาเรือประมง
อ้าวพูดให้คิดอีก
อ่า ใช่ไหมสำเภาต้องกลางใบเลย
ใช่
แต่สวย บอกเลยว่าถ้ามีตังก็ซื้อแหละ มันน่าไว้โชว์แหละ
สร้างชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเราสร้างกันเองไหม
เอาอีกแล้ว
สำเภาเดอะซีรีส์
ลองเจ้าพระยาไหม
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองเจ้าพระยาครับผม ไปเดี๋ยวไปดูแพป้าแอ๋วนะครับอยู่ตรงไหนเหรอครับ
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ต้องเอารถไปหรือเดินไปครับ
เอารถไปหนูเดี๋ยวหนูจะเดินเหนื่อยเนี่ยแค่
อ๋อ
มีที่จอดรถเยอะไม่ต้องกลัว
มีที่จอดรถด้วย
ครับ
จ้ะก็รถลงไปข้างล่าง
ครับกำลังจะถามว่ารถลงได้ใช่ไหม
อ๋อ นี่ไงลอยฟรีขึ้นมาเนี่ย
ลอยมอไซค์แล้วเนี่ยแฟดแฟดแฟด
อย่างนี้คิดเป็นเหมาแพหรือเป็นหัวครับ
ก็เป็นเหมาแพคืนคืนหนึ่งวันหยุดก็พันห้า
ครับ
วันธรรมดาพันสาม
หกคน
ก็คือเหมาแพ
เหมาแพไป
เหมาแพ แล้วก็รับได้หกคนเอ้ยมีแอร์ด้วย
ใช่ค่ะว่าติดแอร์พันห้านี่คือติดแอร์
อืมพันห้านี่ติดแอร์นะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จ้ะ
ทำกินได้เลยโอ้มี
มีเขียง
นึ่งข้าวเหนียวได้
จะเออ
มีเขียงมีเตา
หรือใครไม่อยากทำก็โทรสั่งได้อยากกินอะไร
ได้ได้
ทีวีมีแอร์
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงคือนับจากที่เข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะลูก
เข้าห้าโมงเย็นออกห้าโมงเย็น
อ๋อไม่ได้เหมือนโรงแรมที่แบบเอ้ยต้องเช็คเอาท์
ไม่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 
มามา
เที่ยงอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่อันนี้เหมือนกันเอง
ส่วนใหญ่แพตกปลา
อันนี้เรามีแอร์นะครับถ้าสมมติหน้าหนาวเรามีเตาด้วยฮะเอาไว้ผิง
ตายซะมั้ง
<laughs> นี่
ลมควัน
อ๋ออันนี้เอามาเก็บไว้ข้างในเฉย
ค่ะเก็บไว้ข้างในเพราะว่าไว้ข้างนอกเดี๋ยว
เก็บไปเฉย
ๆอ่า
หาย ก็จะเอาอะไรมาปิ้งมาย่างก็จะมีเตา
สามแพใช่ไหมครับเหมือนกันไหมครับภายใน
ใช่ค่ะ เหมือนกัน
อันนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวมันลึกถ้าเข้าห้องน้ำก็
ในข้างห้องน้ำอยู่ข้างนู้น
อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างนู้น
ถ้าเราอยากจะนั่งเรือเล่นก็มีพวกเรือหาปลาเขาก็เยอะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแดง
ครับ
น้ำแดงก็จะไม่มีคนหา
ไม่มีคนหาปลา
เพราะ ใช่เพราะว่าประมงสั่งห้าม
ช่วงนี้คือน้ำแดงเหรอครับ
อ๋อ
ใช่เขาเรียกน้ำแดงเพราะว่ามันเป็น
ช่วงวางไข่
เรือใช่ฤดูวางไข่เขาจะจะไม่ให้คนหาปลา
หาปลานี่คือลงข่ายลงอะไรตกปลาได้ไหม
ลงค่ะแต่ถ้าตกปลาได้ก็ลูกค้าเนี่ยจะล่องลงแพนี้ตลอด
เขา อ๋อ
อืม
เพราะ
เพราะมันอยู่มุม
ใช่ค่ะมีที่เยอะใช่ค่ะเห็นไหมขึ้น
บางครั้งได้มุมนี่
โอ้ยปลาขึ้น
เฮ้ย
ตัวเบ้อเร่อเลย
สวาย
เห็นเห็นเลย
สวาย ตัวขาวเลยวับหางโผล่เลย
ปลา
แม่
สุดยอดเลยมีปลาอะไรมั่งครับ
ปลาเยอะ ก็เยอะแยะครับปลาขาวปลาอะไรมีหมดแหละหนู
ปลา ปลาม้า
ปลาม้าปลาม้าก็ต้องหากุ้งเป็น
มีด้วยเหรอครับ
กุ้งเป็น
กุ้งเป็นต้องหากุ้งเป็นก่อนนี่ป้าก็คอยดักอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดัก
ส่วนมากเขามาตกอะไรกันลูกค้า
ก็ กินเหล้าแล้วก็ตกตะเพียนกำมังอะไรเงี้ย ก็ตกเล่นเหมือนตัวเองก็มีความสุขก็ได้ดื่มด้วยแล้วก็เปิด
อ๋อปลา ตกเล่นๆครับ
YouTube เบาๆฟังของ
อ่
อ่
เขา
ามา
า
แล้วกลางคืนกลางคืนก็สวยอยู่ตรงเนี้ย
พักผ่อน
อ่า
ครับถ้าติดต่อนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับที่นี่
อ่าที่แพตกปลาลุงพิมพ์เนาะ
ครับ
ศูนย์แปดเก้าสองห้าสามสองศูนย์แปดหนึ่ง
ครับมี
เบอร์ป้าแอ๋วค่ะ
เบอร์ใบแอลนะครับมีพวกแฟนเพจเฟซบุ๊กอะไรไหมฮะ
มีค่ะเพราะแพจะเขียนว่าเพจก็แพตกปลาลุงพิมพ์แถมน้ำแข็งหนึ่งกระสอบกับน้ำดื่มหนึ่งแพ็ค
อ่ามีโปรโมชั่นนะครับ
โอ้ มีโปรซะด้วยไม่ธรรม่ดานะ
ใช สุดยอดครับปลาฤดูไหนกินดีที่สุดครับ
ก็เนี่ยช่วงเนี้ย
โอเคครับสำหรับหนึ่งวันที่อำเภอป่าโมกนะครับอ่ะปอขอขอบคุณใคร
ขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับผมสำหรับโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีห้านะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ใช่ครับผมขอบคุณที่ให้มีกิจกรรมในการท่องเที่ยวชุมชนแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะตามรอยพวกเราตามรอยได้เลยบอกเลยว่าสมมติอยู่กรุงเทพใกล้ๆเอาจริงใช้เวลาประมาณครึ่งวันวันหนึ่งได้หมดนะครับ
ตามมาได้เลย แป๊บเดียว มานอนพักที่นี่ก็ได้
ใช่ซึ่งแบบว่าเราเราก็เพิ่งเคยเห็นนะที่แบบว่าเฮ้ยแถวๆนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอถือว่าได้รับชมบรรยากาศกันวันนี้อิ่มหนำสำราญนะครับสำหรับทริปหน้านะครับเราจะไปไหนฝาก หลายๆท่านนะครับทางท่านผู้ชมติดตามรับชมกันนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย